มาแล้วทายาทคนที่ 3 ชมพู่อารยาตีฆ้องร้องป่าวกำลังตั้งครรภ์ แฟนคลับแม่ชมและแฟนคลับสายฟ้าพายุแท็กทีมเข้ามาร่วมยินดีปรีดากับข่าวดีครั้งใหม่ของครอบครัวชมพู่อารยาเอฮาเกตหลังมีเรื่องดีๆทายาทคนที่ 3 กำลังเติบโตในท้องของเธอน้องคนเล็กของบ้านที่จะมาป่วนชวนให้ทุกคนต้องหลงรักในเร็ววันนี้ เพราะล่าสุดสาวชมพู่ได้เผยข่าวดีด้วยการโพสต์ภาพคลิปอัลตราซาวด์การเต้นหัวใจของเจ้าตัวเล็กลงในอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมกับข้อความบอกว่า There is another heart beating inside me ขณะที่สามีน็อตวิสรุตก็ได้โพสต์ภาพน้องสายฟ้าที่ถือที่ตรวจครรภ์พร้อมกับข้อความว่า A few months ago ท่ามกลางกองทัพแฟนคลับและเพื่อนฝูงทั้งในและนอกวงการแห่เข้ามาแสดงความยินดีกันเพียบ และยังไม่ทันไรก็มีคนเริ่มทายเพศเจ้าตัวน้อยในท้องแม่ชมซะแล้วซึ่งบางคนบอกว่าน่าจะเป็นผู้หญิงแน่ๆเพราะแม่ชมสวยขึ้นทุกวันทุกวันทางเราต้องขอแสดงความยินดีกับครอบครัวแม่ชมด้วยนะคะ